โอ้ยทำไมเงินแดงน้อยจังวะเหลือแค่88เองเนี่ยลุงนี่ก็หนวดยาวเหมือนเดิมเลยเนี่ยเอ้าแล้วคนข้างๆนี่ใครเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับผมเป็นเจ้าของธนาคารแห่งนี้ครับคุณสนใจ้เงินแดงเหรอครับเนี่ย
โอ ใช่ครับผม
พอดีว่าผมได้กลิ่นอะจากตัวคุณอะ
กินอะไรอ่ะ
กลิ่นคนเงินน้อยอะครับ
โอ้ยอย่างนี้พอจะมีสัก200ไหมครับ
โอ้ยไม่มีครับขั้นต่ำ500นะจากร้านแพ็คช็อปแค่39
โอ้โห
บาทมีเงินตั้งแต่500ถึง 5,000 คุณสนใจชำระเงินแบบไหนดีล่ะหรือว่าสนใจชิ้นไหน
ผมสนใจ500ธนบัตรแดงครับสนใจแบบสแกนครับมีสแกนไหมเนี่ย
ได้ครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอสแกนก่อน
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 
เดี๋ยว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 คนละสแกน
เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วเนี่ยอันนี้
เจ้าตัวเลย
สแกนยับเลยโอ้ยตายแล้วคนละสแกนครับพ่อค้าไหวไหมเนี่ย
เอาก็ลูกค้าบอกให้ผมสแกนไงผมเหนื่อยเลยเนี่ยลูกค้า
โอ้ยคนละสแกนแล้วเนี่ยอัน
โอ้ยไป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 ผมแม่งก็มีเงินอยู่ 5,000 บาทนะครับทุกคน <laughs> โอ้ยสไปเดอร์แมน
อุ้ย
ก็อเล็กถอยมาอเล็กถอยมาเกเกอย่าอยู่ใกล้เกเลือดเหลืองอเล็กระวัง
ตัว
อ้าว
อย่าไปซื้อเสื้อแบบนี้นะครับมาซื้อเสื้อผมดีกว่านี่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 
ไม่ครับซื้อเสื้อผมดีกว่านี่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 
ไปครับวันนี้เนี่ยพวกเราสี่หน่อสามหัวไข่กับไข่อ่ะ
มึงใครเนี่ยเออใครเนี่ย
อ๋อ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับเนี่ยมาจากที่ไหน
ผมมาจากวัดครับชื่อไอโอ๊ต
โอเคครับเขาไม่อยากฝากช่องนะครับไม่เป็นไร
โค้ดว่า โอเคครับ
เฮ้ยชื่ออเล็กอเล็กครับผมจากช่องอเล็กครับฝากด้วยครับ
อ๋อ อเล็กอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ20
20แสดงว่าเป็นน้องฟิล์มนะครับเพราะว่าฟิล์มอายุ17ไปครับเราจะไปเล่นรถไฟกัน <laughs> วันนี้เนี่ยพวกเรา4คนจะมาสร้างรถไฟที่มีโจรคอยยิงให้นะครับซึ่งง่ายๆเลยพวกเรา4คนเนี่ยห้ามใช้ปืนห้ามใช้อาวุธสักอย่างเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ก็คือเราใช้ได้แค่ลูกน้องของเราเว้ยที่เราเสกมาโอเคไหมเพื่อน
เราจะรอดไหมเนี่ยเพื่อน
รอดเราจะเล่นโหมด hardcore
โอ้โห กูขอไปก่อนเลยแยกห้องกันเลย
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องไป hard ต้องไป hard เราต้องไป hard นี่โซศักยภาพของพวกเราทั้ง4คน
เฮ้ยอเล็กทำอะไรอ่ะ
นั่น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 อเล็กมาอยู่แก๊งนี้บ่อยไงเกเลย มาครับทุกคนเอาอาวุธปืนของตัวเองนะครับโยนทิ้งไปมากองกันตรงนี้ครับอาวุธปืนห้ามใช้ห้ามใช้พัวทิ้งครับพัวทิ้งครับ
มาดูมาลุ้นกันผมขอเปิดก่อนแล้วกันนะ
ถ้าได้ผลปืนดีเลยนะโอ้โหได้หมาได้ซอมบี้
โอ้ซอมบี้มาใกล้ๆฟิล์มเปิด
เปิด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 
มันกิ้ง
เอา
เอา
อ๋ออย่าทำไข่ตก
อย่าไปดีเลยเฮ้ยอย่าโบกเลยเฮ้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวโบก
ปวดไข่เลยเนี่ย
เอาหายไปไหนแล้ว
เอามึงไม่หยิบขึ้นมาแล้วโอ
ฟิล์ม เออ้ หยิบไม่ได้บักห่านี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้มันนั่งให้มันนั่งให้มันนั่งเออ
ยบอก เฮ้ย สวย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  เอ อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันไปด้วยเอาตัวข้างบนไปด้วยลงไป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 
ทำอะไรกัน โอ้ทุกคนผมเปิดไข่
เอามาไง
เอ้าจริงเหรอ
ได้
เออไม่ต้องเอาแล้วเตะปะ
โอ้ยเอ้ยดูถูกความพยายามกูชิบหายเลย
เนี่ยผม
ซื้อท่าหน่อยซื้อท่าหน่อยเพื่อนเอานี่โหมด hard นี่หว่าเราซื้อของได้แล้วมันหายเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือเราจะสร้างกองทัพยังไงอ่ะเพราะในเมื่อปืนมันหายอ่ะเจมส์
เออว่ะ
ลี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  ปาเอาใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้หมด hard ลืมไปว่าของมันจะหายไปมุ่งหน้าสู่เม็กซิโกมาแม่มาแม่
เอามึงให้กูซื้อของอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออ
พี่มึงรีบไปไหนวะเฮ้ย
โอ้ใครเดินเขาก่อนแค่นั้นแหละ
มึงตั้งห้องมึงตั้งห้องวีมึงตั้งห้อง
โอ้ยคุณฟิล์มไม่รู้เรื่องเลย
ไม่
วีมย้อนคลิปครับย้อนคลิปไปมุ่งหน้าสู่เม็กซิโกแล้วก็แปะหน้าคนดำไว้นะ
เอา
ขอลุ้นกาชาอันแรกก่อนนะครับทุกคนผมจะเปิดไปข้างๆปืนนะโอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
เฮ้ยของแท้ว่ะมา
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเออนี่ไงมันนั่งแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้มืดอย่ามาแตะทองกูนะเดี๋ยวทองกูไม่มือสุด ไปเลย
หมายปลายทางแองกี้เบิร์ดแลนด์
เอา
โอ้ยนี่ไงเนี่ยยิงแล้วยิงแล้วมันยิงอะไรอ่ะยิงซอมบี้เว้ยมีหมาป้าหมาป้าฝั่งนี้หมาป้าดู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 ฝั่งโคตรแม่นโคตรแม่นจอดจอดเล็กจอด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อก จัดล็อกจัด เอากระสุนไม่ลด
จริงเหรอเฮ้ยกระสุน infinity
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งลด
อ๋อเอาไอ้เหี้ยหลอกกูมาคุณเอ้ยจอดหมู่บ้านครับคุณจอดหมู่บ้านเลยคุณจอดหมู่บ้านเลยคุณ
มันต้องเป็นรถไม้อะ
โอ้ยิงยิงยิงเก็บหมดจัด
เก็บไปโว้ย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 
เวอร์จัดเวอร์จัดเวอร์จัด
มาแล้วโว้ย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 มาอีกสองตัวข้างล่างแล้วแม่งปืนลูกซองด้วยเดี๋ยวระเบิดระเบิดไปหาว่ามันข้างในอ่ะ
ไอ้คืน
ปน
เฮ้ยผมตาย
เอา ทุบอะไรก่อนกูมองอะไรไม่เห็นเลย
เออมืดจริง
ผมว่าเราไหวอยู่เว้ยถ้าไม่ใช้ปืนนะครับเราต้องคอยเก็บไข่ไว้ตลอดไง
โอ้ยช่วยด้วย
ได้เดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ยเฮ้ยหลังมาเต็มเลย
โอ้ยอเล็ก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 
Bye, have a great time.
ไอเล็กไอ
ทำอะไรกัน
อเล็กที่กูอเล็ก
คุณเต้มาคุณเต้
ช่วยกูหน่อยคาวบอย
ตัวเรา มีคนไหว
กูตายพื้นมืด
มือฝั่งซ้ายไอ้เหี้ย
เยี่ยม
A few moments later.
ชาแล้วบีมช่วยพวกกูบีม
เอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยกูบิน
อะไร
ไอเจมันตกแบบไปแล้ว
ได้
เอ้า
กูโดยมาโคตรไกลเลยลองออกเข้าใหม่
เจมมาแล้วเจมมาแล้วเจมมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยโอ้ยอเล็ก
เอ้าไปอีกคนละ
เอ้าเดี๋ยวผมอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
อเล็กไปแล้ว
เนี่ย
ไปไหนอ่ะเล็กโอ้บิดอีกแล้ว
คุณออกเข้าใหม่คุณ
นี่ไงอเล็กมาแล้ว
ฟิล์มใครออกอ่ะใครออก
อะไร
ใครออกเนี่ยใครออกมึงคิดว่ามึงนั่งอยู่แล้วใครออกอ่ะฟิล์ม
ตรงนี้มีคาวบอยด้วยว่ะ
โอเคเกมจะเอา
นี่ไงเรามีอะไรเพื่อน
เรามีหมาสองตัว
<laughs> ไปดิเออไปแล้วไปแล้วฟิล์มปล่อยไปอีกฟิล์ม
สี่ตัวเว้ย เว้ยสู้ไหวสู้ไหวสู้ไหวเอาจีบตายตาย
เฮ้ย
พี่ถอยมาถอยมามึงอย่ามือดิพี่มึงถอยมาดิมึงจะไปอยู่กับมันทำไมล่ะโอเค ได้มาได้มาได้มาเก็บส่งคาวบอยเจมมึงดูกูกูส่งคาวบอยไปเจมมึงดูกูมึงดูกู
อันนี้อะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยกู
อุ้ย
แม่เอ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันปาจริงเลย
โอ้ยมา
มากูตายเลยกูไปแล้วไอ้เหี้ยพวกนี้เดินกลับกูไปแล้ว
เฮ้ยอย่าให้กูปาเลยอะไรในมือโก
มาดิมาดิ
เหี้ยไม่ดูเลย
จอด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 พวกเราทุกคนเราจะมาใช้ปืนกันใช่ไหม
เอา
มีใครเห็นด้วยไหมครับที่เราจะกลับมาใช้ปืน
เห็นด้วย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 
เห็นด้วยครับ โอเคนะครับทุกคนต้นคลิปถือว่าตัดออกนะทุกคนเรากลับมาใช้ปืนนะเดี๋ยวเราจะปลดประจำการทหารของเรานะครับเพราะว่าทหารเราเนี่ยกระสุนหมดนะนี่นะครับอันนี้คือปลดประจำการแบบเป็นเกียรติที่สุดดัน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 มาดันดองตีหนึ่งตีต้องทวงมาดันว่ามันยากเกินเอากูเปิดแม่งให้หมดเลยไอ้ตัวนี้อ่ะมันไม่นั่งอ่ะมันไม่นั่งอ่ะเฮ้ยนั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
ไปครับลุยลุยลุย
ไอ้เทล่าเอาเปล่า
เอาดิ
เอาจอจอฟิล์มยิงด่าให้กูหน่อยฟิล์ม
มองไม่เห็น
เนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ย
มืดมาก
นั่นแหละ
เลื่อนกับหมดหลอด
เจ๊ทำอะไรมึงบินมาเหรอ
กูบินมาแล้วเพื่อน
กูต้องทำไงถึงจะบินได้อ่ะ
โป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 
นี่นะครับนี่นะครับแอดมินชื่อผู้ใช้นี้นะครับฝากส่งคลิปเป็นหลักฐานนะครับ
เดี๋ยวแล้วกูหยุดบินไม่ได้
โอ้ยบักเล็กแขนไปไหนเนี่ยเอาอะไรมาใส่ในแจกันด้วย
โอ้ย
เข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์จริงไหมครับที่คุณอเล็กไปเต้นเล่าเก้าอี้เด้าโต๊ะเพื่อเงิน10 บาท
อันนี้ไปเอามาจากไหนเหรอครับ
ผมไปดูในไลฟ์คุณมาครับคุณเต้นเต้นเด้าเด้าอะครับแล้วก็เปิดจูด้วยเปิดไข่เปิดอะไรครับ
ฟังดีๆนะเด้าโต๊ะขอแรงๆยกขาขึ้นหนึ่งข้างเอาจนกล้องสั่นสั่นสั่น
ผมแค่สแกนครับผม
อ๋อสแกน
ใช่10 บาทเนี่ยสแกนได้
แต่ถ้า50 บาทอ่ะเปิดตูดได้ไหมคุณ
โอ้ยอันนั้น
เปิดตูดเด้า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 เลยเฮ้ยแล้วคานตัวอะไรอยู่บนฟ้าวะน่ะเฮ้ยโกโจมันไม่ใช้ป้อมปืนมันก็ไม่เข้าใจ ไม่ใช้วะฮะ
ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านข้างหน้าเป็นหมู่บ้านแวะ
ไป เอาตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไหม ได้มา2ตัวต้องทดสอบระบบก่อนโอ้ยไอ้มืดมันเกะกะจังวะ
ทำไมกระสุนมันออกตรงนี้คุณเต้
โอ้ระบบไม่ดีเลยว่ะแอดมิน
ไอเอากระสุนมาไว้ตรงนี้เลยนะทำไมมันยังออกอยู่อีกอะคุณเต้ยิง
เอ้ยออกแล้ว
แล้วมันก็ไปออกอย่างนี้ลองยิงลองยิงกัน ออกข้างหลัง
อะไรวะ
ปวดหัวกันแล้วแบบปืนว่ะ ดันหน่อยช่วยดันหน่อยช่วยดันหน่อย
นี่ดูช่างใหญ่เขานะครับนี่เด้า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 
อย่าตีอย่าตีอย่าตีกันเด้อ พร้อมพร้อมพร้อมลุยพร้อมลุย Let's go มุ่งหน้าสู่1 ล้านกิโลเมตร
ว้าว
เอาไปเลยฟิล์มของเราฟิล์มเดินไป
อะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อะไรยิงฟิล์มทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาโอ้
อเล็ก ดูนะครับทุกคนดูนะครับ unsub นะครับช่องอเล็กเกียรติลองทิ้งช่องมาจ้า
ใจร้ายเกิน
ทิ้งคนดำไว้ข้างหลัง
ที่ก็หนักอันนี้เหยียดนะครับอันนี้คือเหยียดนะครับคนดำแล้วก็เป็นคนอีสานด้วยมันเหยียด double เลยนะอเล็กอ่ะ
ไม่ได้เห ยด
เห็นในฟิล์มเป็นคนอีสานหน่อยไม่ได้เลยทิ้งเลย
ไม่ผมเห็นเขากินซอยจุไงมันเป็นแต่ขี้เกียจเกินไปทิ้งเขาเลย
อย่
อ๋อ
พูดคำนี้
าคำพูดคำจานะครับ
โดนหมดกันเลยในสามคนน่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นผมรักทุกคนนะครับผมรักทุกคนรัก
ดีเก
โอ้ยคุณจะเปิดเล่นทำไมอ่ะโอ้โหฆ่าทิ้งเลยฆ่าทิ้งเลย
ไข่มันไข่ออก โอ้โดด
จะมาเปิดลุงเปิดเล่นไม่ได้แบบเนี้ยไม่ผ่านนะมาเพื่อนมาเอาหมวกมาเอาหมวกมาเอาหมวกมาเอาเลยพวกจนๆเนี่ยมาเอาเร็วมาเอาเร็วมา
ภาพมา
โอ้โห
เอาหมวกที่ป่าเร็ว
ไป
คุณฟิล์มออกไข่อีกแล้วเนี่ย
โอเคครับพี่บานหมดแล้วไข่ก้อนโคตรใหญ่
อะไรบาน
อะไรบ้าง <chuckles>
let's go
ทำไมกูใส่ไม่ได้กูซื้อเลยไอ้ห่าเออดีดีจัด
เอ้ย ยังไม่ไป
ไอ้ปีมันพูดนะ let's go อ่ะ
ไม่ได้พูดโอ้โหลี
ใครพูดอ่ะใครพูดใครพูด
เลย
มึง
เลยยับ
บอส
เลยยับ
พูดกัดประโยคแรกกูเลยพูดว่า let's go ให้ไง
โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อเล็กอม
อะไรอ่ะ
อมอม
<laughs>
โคตรเกย์อ่ะโคตรเกย์อ่ะครับใครดูก็ขอเตือนนะครับ
ยิงดากให้หน่อยยิงดากให้หน่อย อ้าวไอ้
ไหนเบียน
เลย
ทำไงอ่ะทำดิทำไงโชว์นี่คือวิธีทำบั๊กม้าบินได้นะครับ
ดูนะครับจับไว้ก่อนจากนั้นกระโดดขึ้นหาที่นั่งแล้วครับพอนั่งแล้วกด ESC ปล่อยเมาส์เล่นต่อลงปุ๊บแล้วขี่ไปไกลก่อนให้เพื่อนยิงดัก
ยิงแล้วเพื่อนนี่
ในโทรศัพท์ทำได้เลยนะในโทรศัพท์แต่ถ้าในคอมต้องให้เพื่อนยิงให้
แต่ถ้าไม่มีเงินแดงนะครับในการที่จะขี่รถไฟหามาก็ร้าน My X Shop นะทุกคนมีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับ rate 6นะช่วงนี้มี map ปลูกต้นไม้ก็มีรับกดนะครับก็คือมีหลายแบบหน้านะกด game pass
ไอ้เนี่ยทำไมมันไม่ทำงานเลยอ่ะไอ้ปืนอ่ะ
เออว่ะปืนไม่ทำงานเลยอ่ะ
เก็บเลยเนี่ยเก็บเลย
ปลดประจำการปลดประจำการไปเพื่อนเราต้องไปหาเงินกันนะทุกคนฉันจะทำให้เธอภูมิใจ เพียงเชื่อมือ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 
ไหนวะ
อเล็กมาเล็กมาเล็กมาขึ้นมาตรงรถไฟบักเล็ก
ฟิล์มคุณฟิล์ม กำลังไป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 
ขึ้นมา
เฮ้ย
โอ้พี่จ๋าโอ้พี่จ๋า พี่จ๋า
ไอ้เจ้ย
มึงไม่พูดว่าพี่จ๋าเขาไม่พูดเลยกูยิงช่วยนะเมื่อกี้
อ๋อ
เอาหายไปแล้ว
เอา
หายไปแล้ว
อเล็กทำเพื่อนตาย
เอาบักบ่อย
Later.
เฮ้ยเกมโอ้ย
ยิงไม่ได้อะลั่นกระสุนไม่ได้
หาแล้วไง
เอาคุณเต้
กูตาย
อ้าว
เรียบร้อย
เป็นพอยพี่บอกเกมหนีน้ำทุกคนเออแล้วก็เกิดเรื่องแบบนี้
ชิบหาย
ออกอะไรไม่ได้ออกกลับมาแล้วเนี่ย
เกิดแล้ว
นี่มันนั่งแล้วมันนั่งแล้ว
นี่
ยิงแล้ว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 
มันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้วโอ้โห
เฮ้ย
ตายหมดตายหมดไปดีกว่าเพื่อนไปตอนนี้ผมมีเงินอยู่600นะครับเราไปซื้อป้อมปืนดีกว่าซื้อให้หมดแม่งเลยนี่แล้วก็เอาอันนี้ลงไปมาครับทุกคนเราได้ป้อมปืนมาโคตรเยอะโอ้ไข่โคตรเยอะมาเราไปเปิดไข่กันเปิดไข่เปิดไข่
เอาดีคุณเต้
นี่แหละเปิดไข่อย่างนี้เลยไม่ต้องเขิน
โอ้โห
เล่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 น้องอยากได้ป้อมปืนไหนเลือกเลยนี่นะครับเกย์กำลังดันตูดกันอยู่อันนี้คือเกย์2คนนะครับ
นี่
เลือดหน่อย
ผมซื้อนี่มาให้
โว้ยอเล็กหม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 กโคตรหมกฟิล์ม
แป๊บเดี๋ยวไปหาน้ำกินกันแป๊บนึง
นี่อเล็กจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อนอเล็กจอดก่อนบอกเขามันไปกินน้ำนะครับทุกคนผมจะเชื่อมนะผมเชื่อมอเล็กไปขับรถไฟไปขับรถไฟ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้
คุณฟิล์มเกิดอะไรขึ้นนะคุณฟิล์ม
ไอเจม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 ใช่ไหมเล็กไอเจมท
ำอะไรอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าเฮ้ยนี่เชื่องช้าให้คุณฟิล์มตกรถไฟดีกว่า
เอาแผนชัวร์จัดเล่นเกมด้วยกันทุกวันเป็นคนนี้
โอ้ยเห็นไอเจมด้วยว่ะโคตรเฟี้ยว
ยิงมามันดิมันจะยิงมามันจะ
เหี้ย
เอาใครตายอ่ะ
หมดรถ
ดูท่ามันตายดิ พี่มาดูท่ามันตายดิพี่ บอกอะไร หายไปไหนอ่ะเอาที่ชุบเอา
แล้วเม็กซิโก
ไม่ถึงแล้ว
เอายิงดิ
เราตายกันหมดแน่
โจรมึงยิงดิโจร
โอ้ยบอกอะไรกองทัพโจรเราไม่ช่วยอะไรเลยทุกคน
แล้วกูกดมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยตายบ่อยแท้นี่นะครับพฤติกรรมของคนโยนเกมนะครับเพิ่มจาก1กลายเป็น2ตอนนี้
ไปคุณพี่ปล่อยผมไป
เรียบร้อยติดเชื้อคนขับรถไฟ
เทสลามาแล้ว
เทสลาฟิล์มอยู่เฉยอยู่เฉย
น่ากลัวตัวดำโอ้คุณเตเอางี้เลย
กันใจอยู่คุณกันใจอยู่อเล็กสู้
โอ้อเล็กมีปืนนี่ว่า
เฮ้ยมันเอารถไฟให้
ขยับ
เฮ้ยมันพามันไปเม็กซิโกเพื่อนดูเจไม่เอาตัวรอดก่อนเลยอ่ะ
เจไม่หนีกันเลย
บักกะเล็ก
เทสลาอยู่ข้างบน
ตัวดำเลยเนี่ยโอ้แม่งป้อมปืนเราแทบไม่ได้ช่วยเลยนะครับทุกคน
เอาเทสลาหาย
นี่ไงเทสลานี่ไงศพมันเนี่ย
นี่อะไรผ่ารัวเลย
เปิดประตูรับไง
ชุบก่อนผมจะไปจะเจอม้ายูนิคอร์นก่อนตาย
ได้อีก1 นาที1 นาที เข้าไปเข้าไปไปแล้วเข้าไปให้หมดเข้าไปให้หมดมันไม่จบดีกว่าไอพี่ไปไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยไม่เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยผมมาแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้ฟองที่มาดาบัดกูไอ้ที่ไหนเนี่ยอเล็ก
ที่ไหนเนี่ยคุณเต้ตะกี้ผมยังโดนคนที่แอฟริกาตอกดังเลย
เมื่อกี้เริ่มผ่อนร้ายเหรออเล็กที่ไหนเนี่ย
ที่นี่สวน
เอเดน ไม่ตอบไม่ตรงกันเลยอ่ะไปแล้วทุกคนจบคลิป